Thank you. ี่ย่างเป็นหมารสชาติที่เป็นังไรแบบธรรมชาติง่วยก็นึกว่าไอ้ฟอดซอยเอือบด้วยมาโอ้อันนี้ปีเมื่อไอ้ฟอดเนี่ยนี่เด้อพี่น้องง่าย <c oughs> เอาสบายดีอีกทนมาผักพอหน่อยหนึ่งมูทโทรมามาออกมาพี่กันสักทีชิไปบ้านมูบ้านฟอดขี้เก่าแหละเขาจัดเมนูเล็กัหน่อย tí tạp ảnh hả? Ảo, nháu đi mấy... đi phi Hòa-đi-Chớp Sao nó bến Sao này? Hả? Sao xư thế này? Ở đây mechanic dài rồi đây Bởi xài bớt quá Ồ, tỉa phong quá đi Ipod nó xài ม,มีสิวโอ้ยสวยมอกรูเขาาคิดใหม่ว้ดอกไม้มีเวลาหลายมีเย่โอ้ขยันจังเลยนะสวนดอกไม้หลังบ้านสวนลำดอกไม้ดอกไม้หลังบ้าน โอ้ยยังเห็ดมานั่งกินเบียร์หลังบ้านสซ็บตุยเอาทอดหัวใจเด็นหัวแบมันจะเป็นกินหัวสาะสูตรมึอมีมีอย่างมงเดือวแฟ้งหนัวพริกไทยเออมาด้านหนึ่อหนัวแบบบางเดื่องเราใส่มาจ่ออกมาบบนี้อย่าพาทอดเบิร์เทีอ เออพซีเมก่อนมันปิดกินมองปิดนกนเสียอะไรโน้ตปาเขาปาปาเผาเกลือยืนเลยกโดดเอาเก็บรดงเก็บกันเก็บดข้าไเบอกแท็กบอว่ามันเสียหมดแล้ว ตำกระเทียมเป็นห so uh ้องหอมหัวใจสูตรหลอกว่าบากเตื่องเตื่องเตื่องรวมบ้านพิดไทยจบสุกแล้วนี่ทอดหัวใจหัวใจกระเทียมพิดไทยลองเทียบดูแทบดู bao cùng công Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ โอ้หอมขนาดเลยบัตบาร์บีคิวทอนบนแหงทอดยอ่ส์ฟอดจะต้อเป็นชิ้นเผาเลยเนี่ยบม่ใบาร์บีคิวดีนะหลังไปหมดว่าเอาค่อยนั่งตีหน่อยโอเคอดี เราทานมันหมดดิเองเลยเอาเอาซีดนะใส่ก้อนมุ้งใส่ซีนมันมันบใหม่ดูว่าเช็ดตุ้ยเอืขามยังว่ามึงซีซันนี่ก็มีคือว่าจอ้ืดชืดชืดอะไรประมาณนี่นะตาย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 โมเนบาร์บีคิวนี่เผาเนี่ยดินะไฟอ้อมไฟอ้อมไฟอ้อมนี่ได้เดียวบาร์บีคิวเอาอี้เขาเผาที่ร้อมันซุกไวเออเออต้องเผากันนันเลยแค่มันโอ้ บาร์บีคิวหอมไปพ,พันพูนเนี่เนสุกแล้วสินเน่ยออสุกแล้วนี่ะเออเป็นอย่างี่ใครในเนี่ยหมจุแล้วสิเผาเอเผาของงัวเผาแท้นี่ยโอ้อออม,มันมันมีหลายอนันพวกนี้นะหลายพด,ดนีนี่กินพูดินะนะ,อะเออกาพอกินนียปีลายลายเนี่ยนันกิน่คเสียบนาะ ปีกไงก็กระดูกคางกันวนี่เราเป็นอะไรแตงกีโอ้อยกกัง่อน้อนอะยู่เ๋ยจเอาวันเย็นก่อน้อนกูน่กูไปกิน,ยอ,อ,กนอยู่โู้่ารสชาติทเไหนๆแบบธรรมชาติแบตะเกี่ยใช้ตะเกียววะใช้ตะเกียวจด มาห่วยก็นึกว่าไอ้ฟอดซอยเอือบเว่นมานะคือว่าคือว่าไอ้ไอ้ฟอดซอยเอือบมาดิโอ้อันนี้ฟิล์มไอ้ฟอดเด้อนี่เด้อพี่น้องเลยแยแซ่บดูแซ่แบบธรรมชาติ แซ่บแบบทำซอสอ่อนจริงไมิหอเิ่แซ่บอู่เนอสีมันจะมันซีมันซีมวงงานเียวแซ่บเออแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่เออจะแซ่บอยู่หน่อยนึงองดูอันนี้จุกมา

ทึกใจแล้วโอ้คร well. <Tu> right ับตัวอย่าทานใช้ไฟได้ไหมปุยปากครับโอ้ใหญ่ยิ่งสั่งผมบอกคือเลี้ยงวัวตังเนี่ยนี่จะก็แบงบอกบีบกระนาแซวบ่ เ <Okay. S 2> บ,า,บาเถอะเบียร์ไปเลยนด้แับดูม,ดมดาแล้วนะกระดูกคางัวอ่ะ ใช่รัมเาคัอันกรอบนอกนุน่มใน ูจะเปลี่ยนนอตก้อนกันไปเด้อจังโมงเลยเนี่ยบอกอ้กันดูเกี่ยวปิ้งเลยเกี่ยมือซ้ำมึงไงเออปิ้งข้ามูกินอะไรก็ป๋าในวานนี้น้องกันนั่นมันซ้ำมือซ้ำคืนว่ะคืนเดียวนี่ซอสแจ้งก็ได้ <laughs> ตามโมงเลยพี่นอ้องเนาะ

ดดิไลเนดินบ้าานานนนนบ้้กัไปแลวใจคำเทินเป็นแห่งสำคัญน,น้ำสันเหมือนเลือดวสซาแดนแห่งมะลาลา,ลา,ลาแสนแน้นสิ่งพวกได้บอกไอ้ไอ้เงินมาพัดกระเพราพัดนั่นผักบุ้งแพนด์กิน,กนียบอาามา <c oughs> าวาน้องได้ไปบกรรมใส่แห่งเมืองปากสันอยากืมเบิ้องน้ำสองสิน้ำใจแสนดีต่อกันเบาเมือง วิ่งนาหมูเผาวันเดียวกันเผาวนี้เน,น,นะหัวค้างรวยเวลาเผาเลยเ้าวันนี้นะคนน่ะเป็นน้ำมันนะน้ำมันไอโฟนนะใส่ลหลายดาาวาา้วยนะไปไปนนนเฮ็ดกระแซ่บ๊วย วันไหนทีา,าเห็นตาพงษ์ใส่แบบปิ้งใส่ครับขาแปลว ก็รองมาข่าหลายเนอะไปออกบ้านไปเลา่งปยล้องปีนใส่กินเบียร์ม่ได้เมาสืยว้าแม่บ้านบากไอ้ย เออไปเจอบลาบองยาไปก <bucks and S 1> <Enfin S 2> ินยู่ะห้าใไอวันเบิร์บูลูกกว่าหนึงสองคนไปเจอบบองยาเนี่ยนี่ก็บองยาพันปีโอ้ยเข้ามาที่เขาอยกันะ อันนั้นมาไปไหมมั้งเฮดซุนี่แซ่บเนาะสมตำเออแซ้บสมเป็นลิขวูดนละคนซ้บเพื่อโบแซ่บแต่ว่าซุนีแซ่บแซ่บพวกโบนี่นะนี่นะอัาใส่ใจได้ใส่ใจน่เดี๋ยวนี้อออินย่งเอว่ากันนะคอยช่างไปก็ก็กับอกกับโมีอย่างไรก็เฮฮาปาร์ตี้เล็กน้นอยมือวันที่ต่อแรง หลังจากกลับมาคิดรดจักงูอย่างเห็ดรดดีเสียวตุ้ยบอกว่าประจันเมนูบ้านไดฟอดก็เลยว่ามันดังสมบอว่อบอกกนสบวยอมเราอย่างกินกินรอดใช่ไหมยอจะอดเนาะแม่เอาไว้บ่าวเจ้าเขาบ่าวเลยบ่า เดี๋ยวกันเลยมีคนบอกเขาพิซซ์ของไฟบอลดิผมมีอย่างหลายกันด้วทมีฮาปาร์ตี้เนเบอร์เออกระอันคันมันโทรมากอะสิบ้าเบิร์ตเล่เอาเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้บายบายให้มากกดไลค์กดแชร์ให้มากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้โอเคลาวเอฟเฟมอลี่เจอกันคลิปหน้าบายบาย